สวัสดีครับจากบริษัท DMT เหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับมาอยู่ที่หน้างานหมู่บ้านคณาสิริวงแหวนพระราม 5 ครับหน้างานหลังนี้ครับเป็นบ้านเดี่ยวนะครับที่ต่อเติมงานห้องครัวซักล้างในแพ็กเกจกับเรานะครับแต่ว่านะครับเขาบวกออปชั่นเสริมไปด้วยครับก็คือเพิ่มซักล้างอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันแล้วก็อัปเกรดแผ่นหลังคาครับจากเป็นชีท PE เป็นชีท PU หน้างานนี้จะเป็นไงเดี๋ยวผมพาเดินไปดูกันครับนี่เลยครับอันดับแรกให้ดูซักล้างก่อนอันนี้ครับเป็นซักล้างที่เป็นออปชั่นเสริมขึ้นมาครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าหน้างานหลังนี้ครับมันมีพื้นที่กว้างใช่ไหมก็เลยเลือกรับเป็นซักล้างฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งนะครับประมาณนี้เลยครับแล้วก็ส่วนต่อไปนะพาไปดูกันดีกว่าก็คืองานห้องครัวแต่ก่อนจะไปห้องครัวนะครับผมบอกก่อนนะว่าถ้าคุณเลือกต่อเติมแพ็กเกจกับเราอะประตูชุดนี้นะกับประตูชุดนู้นเนี่ยผมจะพาไปดูอะก็คืออยู่ในแพ็กเกจทั้งหมดเลยคุณจะได้รับแบบนี้ไปเลยนะแล้วก็มีมุ้งลวดด้วยอีกชุดหนึ่งประมาณนี้เห็นไหมครับอันนี้คือจบแน่นอนครับครับมาอยู่ในห้องครัวแล้วนะครับ นี่ครับก็เป็นห้องครัวที่อยู่ในแพ็กเกจเลยนะไม่ว่าจะเป็นงานเคาน์เตอร์นะครับขนาด3เมตร60ก็อยู่ในแพ็กเกจหน้าบานครับก็มีให้ในแพ็กเกจแต่ว่าสีเนี่ยลูกค้าก็ขอเปลี่ยนสีนะครับแต่ก็ต้องดูอีกทีนึงว่าสีนี้กับสีขาวที่เรามีให้ราคาเท่ากันหรือเปล่าถ้าเท่ากันก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องของ top กระเบื้อง top เคาน์เตอร์ก็อยู่ในแพ็กเกจเหมือนกันแต่ว่าซิงค์เนี่ยครับไม่ได้อยู่ในแพ็กเกจนะซิงค์เนี่ยเป็นซิงค์ที่ลูกค้าครับเขาอัปเกรดขึ้นมาอีกทีนึงก็คือ refund ของเราออกแหละแล้วเขาซื้อมาเองนะครับ นี่ครับก็เป็นงานห้องครัวนะครับเดี๋ยวเอาแบบนี้เลยครับตรงนี้ครับเตานะครับแล้วก็ hood นะครับลูกค้าก็ซื้อมาเองเหมือนกันแล้วก็ติดตั้งให้ฟรีนะครับ ให้ดูมุมนี้อีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ นี่เลยนะครับเป็นงานห้องครัวในแพ็กเกจเลยนะสิ่งที่คุณซื้อเพิ่มก็มีแค่เตา hood นะครับแล้วก็ตู้แขวนแล้วก็ซิงค์ล้างจานเฉพาะอันนี้นะแต่ถ้าใครไม่อยากซื้อนะครับอยากใช้บริษัทเราก็ได้เหมือนกันนะครับก็จะมีครบหมดเลยเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่คุณจะต้องซื้อก็มีแค่ตู้แขวนนะครับแล้วก็ hood แล้วก็เตาคุณก็สามารถใช้ห้องครัวตามแพ็กเกจแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนกระเบื้องต่างๆที่คุณเห็นในห้องครัวเนี้ยเห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องพื้นนะครับกระเบื้องเคาน์เตอร์กระเบื้องผนังนะครับอันนี้ก็คือเราจะออกให้คุณกล่องละ200 บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าสมมติคุณไปเจอกระเบื้องที่ราคา210 บาทใช่ไหมส่วนเกิน10 บาทนั้นคุณก็ออกไปนะครับแล้วก็ออกให้200นะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกแพ็กเกจกับเราเนี่ยคือแบบคุ้มแล้วก็จบที่สุดเดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่งเห็นไหม นี่ครับจบแบบนี้เลยนะครับ 359,000 บาทเท่านั้นคุณก็ได้ห้องครัวแบบนี้ไปใช้งานเลยนะครับส่วนซักล้างที่อยู่ในแพ็กเกจนะครับก็คือจะเป็นซักล้างตัวนี้ผมให้ดู นี่เลยนะครับถ้าเป็นงานพื้นกระเบื้องนะครับแล้วก็เป็นงานหลังคาครับแล้วก็รั้วระแนงบังตาครับเนี่ยคืออยู่ในแพ็กเกจทั้งหมดเลยนะหลังเนี้ยที่อยู่ในแพ็กเกจเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเป็นหน้างานที่ไม่อัปเกรดอะไรเพิ่มเลยนอกจากแผ่นหลังคากับเพิ่มออปชันเรื่องของไอตัวโซนซักล้างฝั่งนู้นนะครับเนี่ยครับคือเป็นองค์ประกอบต่างๆที่คุณจะได้เลยนะแล้วก็หลังนี้นะครับมีอย่างหนึ่งครับที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมครับจะพาไปดู นี่ครับเขาติดตั้ง ถังดักไขมันบนดินเพิ่มเติมเข้าไปอีกทีนึงครับก็จะช่วยเรื่องของการป้องกันเรื่องของท่อตันอะไรประมาณนี้ครับก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าหน้างานไหนครับเขามีเรื่องของบ่อบำบัด เนื้องานไหนเขามีเรื่องของบ่อดักไขมันอยู่แล้วก็สามารถต่อเดิมต่อลงของเดิมเขาก็ได้เลยประมาณนี้นะครับครับถ้าใครนะครับอยากรู้รายละเอียดแบบจัดเต็มนะครับรอติดตามดูคลิปวันศุกร์ได้เลยนะเพราะว่าผมมารีวิวแบบว่าละเอียดมากเลยในคลิปนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นคลิป vlog ปกติทั่วไปก็พามาดูคอนเซปต์พามาดูไอเดียพามาดูภาพรวมคร่าวๆว่าเป็นแบบไหนเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับโอเคครับสำหรับหน้างานนี้ก็มีประมาณครับเดี๋ยวพาไปดูอีกหน้างานดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง let's go ครับแล้วเราก็มาถึงอีกหน้างานหนึ่งแล้วนะครับนั่งหน้างานนี้นะครับเป็นหน้างานหมู่บ้านนันทวันพระราม 5นะครับหน้างานนี้ครับได้รับการว่าจ้างมาต่อเติมงานห้องครัวโซนซักล้างนะครับแต่ว่าซักล้างเนี่ยหายไปแล้วนะครับเป็นงานห้องครัวใหญ่แทนนะครับแล้วก็มาต่อเติมเป็นงานศาลาเพิ่มแล้วก็งานพื้นข้างบ้านเพิ่มครับผมลืมเปิดล็อกกุญแจ โอ เค ครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าหน้างานนี้เป็นแบบไหนกันบ้างครับ ประตูหนักมาก โอ เคครับ เดี๋ยวพาไปดูกันว่าเป็นไงบ้างเข้าทางนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวไล่ไปเลย ครับตรงนี้นะครับก็เป็นสัญญาเกือบ3สัญญาได้นะครับสัญญาแรกก็เป็นงานห้องครัวโซนซักล้างนะครับสัญญาที่2ก็เป็นงานศาลาข้างบ้านแล้วก็เป็นงานเทพื้นเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับแต่ทีนี้นะครับข้างบ้านตรงห้องครัวซักล้างเนี่ยซักล้างในส่วนของห้องครัวเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป็นงานห้องครัวเพิ่มด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่เลย นี้ดีกว่า นี่อันดับแรก นะครับนี่ครับก็เป็นงานหลังคาที่ต่อเติมออกมาเพื่อบังแทงน้ำนะครับนี่ก็คืออยู่ในสัญญาแรกนะครับส่วนตรงนี้ครับก็เป็นงานต่อเติมห้องครัวนะครับ ยาวไปเลยครับตั้งแต่ตรงนี้เห็นไหม ยาวมาเลย สุดนี่เลยนะครับจริงๆอ่ะซักล้างอ่ะจะจบจริงๆอ่ะห้องครัวจะจบแค่มุมนี้ก่อผนังปิดนะครับแต่ทีเนี้ยคือว่าเจ้าของบ้านเขาเห็นว่าเราทำงานในตัวลานศาลาตรงนี้แล้วนะครับ ก็เลยเปลี่ยนนะครับให้ตรงเนี้ยเป็นงานห้องครัวเพิ่มอีกนะครับเราก็ก่อผนังเพิ่มไปไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเรื่องของตำแหน่งเสาที่เราตั้งเนี่ยมันตั้งสำหรับที่จะเผื่ออนาคตคุณจะขยับขยายได้อยู่แล้วนะครับก็สามารถทำกับบริษัทเราได้อนาคตเนี้ยสมมติว่าคุณมีแผนการอะไรอย่างเงี้ยบอกเราได้เลยนะเพราะว่ามันสามารถวางแผนตั้งแต่แรกเลยว่าจะทำอะไรเพื่ออนาคตจะทำอะไรอย่างนี้ได้นะครับนี่เลยอันนี้ห้องครัวแน่นอนเพราะว่ามีเคาน์เตอร์เห็นไหมเคาน์เตอร์เนี้ยก็อยู่ในแพ็กเกจนะ เคาน์เตอร์ขนาด3เมตร60นะครับมีเตาเมตร20นะครับแล้วก็บานแก๊ส60ลิ้นชัก60แล้วก็ซิงค์ล้างจานอีกเมตร20นะครับเนี่ยครับเป็นรูปแบบของงานห้องครัวนะครับนี่เลยเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ นะครับก็เป็นศาลาสัญญาที่2ที่ผมบอกไปนะครับซึ่งนะครับผมบอกก่อนว่าหลังนี้จัดเต็มมากๆห้องครัวตั้งแต่ฝั่งนู้นนะจนสุดนี้เลยนะครับแล้วก็โซนศาลาตรงนี้นะครับจนสุดแค่โซนศาลาเนี่ยเป็นเสาเข็มไมโครพายทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นนะคือความแข็งแรงก็คือดีมากๆนะครับแล้วก็โซนศาลาเนี่ยที่เขาต่อเติมเป็นไมโครพายเหตุผลหลักๆเลยคืออะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเขาไม่อยากตั้งเสาฝั่งตัวบ้านเห็นไหมเพราะถ้าคุณตั้งเสาฝั่งตัวบ้านเนี่ยคุณดูดิเห็นปะมันจะเป็นเสาผ่ากลางลงมาเลยนะครับเสาผ่าลงมาเลยมันก็จะไม่สวยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครไม่อยากติดตั้งเสาฝั่งตัวบ้านนะใช้เป็นไมโครพายเนี่ยคือจบที่สุดนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของรั้วในบางตานะฮะเห็นไหมครับนี่คือเป็นรูปแบบคลาสสิกเลยนะครับก็เป็นทึบล่างโปร่งบนนะครับโปร่งบนก็เพื่อจะให้ลมสามารถ flow ได้ทึบล่างเนี่ยก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวเห็นไหมถ้าผมมายืนเนี่ยระดับเนี้ย ระดับตัวผมพอดีเลยเพราะฉะนั้นอ่ะเราอ่ะจะมองไม่เห็นข้างนอกและข้างนอกก็จะมองไม่เห็นเรานะครับนี่คือได้ความเป็นส่วนตัวหรือได้ความเป็น private ที่สุดเลยนะครับแต่นี่ครับจุดเด่นสำคัญที่สวยที่สุดเลยของหน้างานนี้คืออะไรรู้ไหมครับก็คือหลังคาฝ้าระแนงผมให้ดูน้อยมากนะครับที่ลูกค้าจะทำหลังคาฝ้าระแนงเพราะว่างบประมาณก็สูงอยู่แต่ถ้าใครอยากได้แบบจัดเต็มนะก็คือจบแน่นอนเห็นไหมนี่ครับเป็นหลังคาฝ้าระแนงนะ คือสวยมากนะแล้วด้วยตรงนี้นะครับเป็นงานที่แบบโชว์หน่อยนึงเงี้ยลูกค้าก็อยากได้ความสุดนะครับเขาก็ใส่เป็นหลังคาไซส์ L นะเหล็กเทิร์ม2ชั้นแบบนี้นะครับก็คือจบแน่นอนครับแบบนี้สวยๆไปเลย โคตรจบอะครับถ้าใครอยากได้ศาลาสวยๆหรือหลังคาข้างบ้านหลังคาหน้าบ้านสวยๆนะผมบอกเลยว่าหลังคาฝ้าแดงเนี่ยคือจบได้แน่นอนนะครับนี่นะครับแล้วก็นี่สัญญาที่3ก็คือจุดนี้นะครับจุดนี้ครับเป็นจุดที่ทำงานเทพื้นเพิ่มนะครับเพราะว่าลูกค้าครับเขามี เขาเรียกไงแบบว่าไม่อยากดูแลเรื่องของหญ้าครับเขาเลยให้เราเทพื้นทับไปเลยครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ดีมากๆสำหรับใครที่เกียจดูแลหญ้านะครับสมมติว่าคุณดูแลหญ้าเนี่ยเดือนหนึ่งค่าตัดประมาณถ้าบ้านเดี๋ยวค่าตัดประมาณสัก 1,500 2,000 ได้ไหมนะครับแต่ว่าถ้าคุณลงทุนทำงานพื้นอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะลดค่าส่วนประกอบตรงนั้นออกไปได้อะไรประมาณนี้นะครับตรงเนี้ยพอลดไปแล้วใช่ไหมเขาอยากให้มีพื้นที่สีเขียวอยู่นะครับก็สามารถทำเป็นร่องปลูกต้นไม้แบบนี้ก็ได้เห็นไหมนี่เป็นร่องปลูกต้นไม้นะครับไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ครับขอแค่คุณบอกเท่านั้นว่ามีองค์ประกอบยังไงอยากได้อะไรแผนเป็นยังไงหรือว่าอะไรประมาณนี้คือได้ทั้งหมดเลยครับเดี๋ยวให้ดูรูปภาพฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง เห็นไหม นี่ครับเป็นงานสัญญาที่3นะครับก็แต่ตรงนี้นะครับเป็นงานที่เทพื้นเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้เป็นแค่เสาเข็มหกเหลี่ยมก็เพียงพอนะครับเพราะว่าจะได้ประหยัดงบประมาณด้วยเพราะว่าเขาก็ต่อเติมมาเยอะแล้วนะครับห้องครัวแล้วก็ลานศาลาครับก็หมดไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้เพียงตรงนี้ครับที่ต่อเติมเพิ่มก็ใช้เป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมก็ได้ประหยัดงบไปด้วยนะครับตรงนี้ครับให้ดูชัดๆนะครับก็เป็น บ่อหรือว่ากระบะปลูกต้นไม้นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับพวกงานต่อเติมเนี่ยสามารถ custom ได้หมดเลยนะถ้าคุณแบบว่าต่อเติมทางบริษัทเราแค่นั้นแหละครับแล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่งที่ให้ดูนะครับเมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นเรื่องของ ผนังแบบโล่งๆเลยแบบไม่มีผนังเลยนะครับก็เป็นที่แบบว่า เขาเรียกไง terrace หน้าบ้านเนี่ยเพื่อที่จะให้ลมเข้าแสงเข้าใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเขาอยากได้ห้องรับแขกหน้าบ้านหรือว่าห้องใช้งานหน้าบ้านด้วยนะครับแล้วก็มาก่อผนังฝั่งนี้แล้วก่อผนังฝั่งนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวตรงเนี้ยจะใส่เป็นตัวประตูกระจกสไลด์แบบบานใหญ่เลยนะครับเพราะนั้นก็เนี่ยครับรูปแบบคร่าวๆของหน้างานหมู่บ้านนันทวันครับที่ต่อเติมแบบจัดเต็มก็จะมีประมาณนี้ครับเพราะนั้นครับถ้าใครเห็นและได้ไอเดียจากการมาดูคลิปเหล่านี้ไปนะครับก็สามารถติดต่อเรามาได้นะครับหรือว่าคุณจะไปออกแบบบ้านคุณเองก็ได้นะครับอย่างน้อยก็ ผมก็ดีใจที่แบบคลิปที่ผมทำมามีประโยชน์ให้คุณได้แบบมองเห็นภาพลักษณ์หรือมองเห็นไอเดียต่างๆที่คุณจะทำบ้านของคุณเองอะไรประมาณนี้แหละนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมต้องกลับแล้วเพราะว่าวันนี้ครับเป็นวันพฤหัสที่ 13 กุมภาซึ่งพรุ่งนี้ครับเป็น 14 กุมภานะครับแล้วก็ต้องไปซื้อของนู่นนี่อะไรเงี้ยให้แบบว่าคนที่อยู่ที่บ้านครับให้เขาดีใจประมาณนี้วันนี้เลยก็เลิกงานเร็วหน่อยนึงว่าถ่ายคลิปแค่2หลังไม่ได้มีอะไรมากครับอย่าลืมนะนี่คือคลิป vlog นะแต่ว่าก็หลักๆผมไม่รู้จะพูดอะไรก็มาพูดในรูปแบบของงานที่เป็นงานต่อเติมแหละพาไปดูเพราะผมก็ไม่รู้จะพูดชีวิตเรื่องส่วนตัวชีวิตประจำวันอะไรยังไงบ้างแล้วก็ค่อยๆปรับกันไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะไปไหนต่อเดี๋ยวตามไปดูกัน let's go โอเคครับและแน่นอนครับถ้าคุณเห็นผมถ่ายในมุมแบบนี้ครับก็คือ ผมนะครับลืมถ่ายคลิปปิดอีกแล้วนะครับซึ่งน้องก็โทรมาตามอีกเหมือนเคยว่าพี่ไม่มีคลิปปิดแล้วคืออารมณ์ feel ผมแบบว่าผมไม่อยากแบบจะกลับบ้านนะตอนนั้นตอนที่ถ่ายเสร็จใช่ไหมผมก็คิดว่าเราไปนู่นไปนี่ไปนั่นต่ออะไรประมาณนี้ผมก็เลยแบบว่ายังไม่ต้องถ่ายปิดหรอกเผื่อเราไปนู่นไปนี่ไปนั่นมีกิจกรรมอะไรกินข้าวหรือนู่นนี่นั่นที่ถ่ายให้คุณผู้ชมดูได้ที่มันจะแบบนอกเหนือจากเรื่องต่อเติมนิดหน่อยเพื่อที่จะมาให้น่าเบื่อจะได้แบบทุกคนดูได้อะไรประมาณนี้นะผมก็เลยแบบไม่ได้สนใจเรื่องปิดคลิปพอสุดท้ายปุ๊บใช่ไหมกลับมาถึงออฟฟิศผมก็ เก็บของนู่นนี่นั่นปุ๊บแล้วก็กลับบ้านกันไม่ได้สนใจอะไรก็เลยทำให้ผมนะครับลืมถ่ายคลิปปิดอีกแล้วนะครับเพราะนั้นก็นี่นะครับถ่ายคลิปปิดอีกรอบนึงเลยนะครับโอเคครับถ้าใครสนใจที่จะต่อเติมนะครับสามารถติดต่อมาได้ครับที่บริษัท DMT Construction and Building ครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์โฮมออฟฟิศการห้องขยายห้องนะครับหรือว่างานอะไรก็ตามที่เป็นงานต่อเติมเราทำได้หมดเลยขอให้คุณติดต่อมาเท่านั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างๆนะครับรายละเอียดสามารถ search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยทุกแพลตฟอร์มก็จะมีรูปภาพหน้างานต่างๆของเราทั้งที่เสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จเผื่อหน้างานไหนนะครับตรงกับหมู่บ้านคุณพอดีคุณได้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้ครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับขออภัยด้วยนะครับที่ลืมถ่ายปิดคลิปภาพสวยๆจากหน้างานนะครับแต่ก็เนี่ยครับเข้าข้างแล้ววิดีโอแบบ vlog แล้วก็ชิลๆแบบว่า สบายๆกันแล้วหรือว่าถ้าใครนะครับมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ let's go ผมว่าแล้วผมลืมปิดคลิป 2-3 อาทิตย์แน่เลยเนี่ย <laughs> ยาวไปแล้วครับ peace.